ครับแนบแถบแถวพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมฮิฮิฮิ เฮ้ยเฮ้ยวันนี้มีคนมาเฟซด้วยแฮะคอนแล้วเว้ย หลังจากผ่านมาเนิ่นนานเว้ย ไม่ต้องสนใจรูไป <laughs> เราเปลี่ยนก่อน โอเค ซีส
ก็กลับ
เออใช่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  วันนี้เราอยู่กับ Killer S แล้วกัน มาลืน ชื่อคุณๆนะคนนี้นะ ไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า อืมเออร์ลันดอร์นะวันนี้ เดี๋ยวหยุดก่อนอย่าเพิ่งไปในเกมอ่า rune ใช้เป็น rune แบบเอ่อ carry farm ลืมชื่ออะไรเดี๋ยวท้ายเกมไปให้ดูนะ เอ่ออืม อะไรวะ ไม่ใช่ดิ ใช่นี่ไม่ใช่นี่บาทอะ นี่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 อันนี้ คีสามหกคีสามหกความเสียหายคีสามหกอะ ส่วนสเปลเอ้ยสเปล <laughs> พลังแฝงเว้ย เกิดไวนะโอเคกระโดดกันไปเลย วาร์ปไป มาแล้วจ้า ไปเที่ยวอะไรมาฮะ หวายไปชายเฮ้ยฟังมัน โอเมนแหละ ไม่ไปกดให้เสียเวลาหรอกนะ อยากกินค้างคาวย่าง ประเด็นนี้เราจะไม่ยุ่งนะครับผม ขอปิด การสนทนาแป๊บ ช่วงนี้ก็จะกลับมาลงคลิปแล้วนะ ตอนนี้จะแบกหรือจะแจกว่าที ว่าเป็นไงว่าเกมเนี่ย
ก็ น่าจะพอโตอยู่แหละ
หมายถึงแบก
แจกเนี่ย
เยี่ยม เนี่ยช่วงวันหวานนี่เว้ย
เจออาตา เพื่อนเจออาตา
อาตาอาตาที่เป็นแรปเปอร์ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมาอัตตา
อ้าวไม่ใช่
พูดอะไรวะ พูดอะไรวะ
ก็อาตาที่เป็นแรปเปอร์ เออมันจะแรปได้ก็ได้นะเว้ย
อาตาเหีย
ใครจะไปรู้
ถึงแน่นอน
อัตตาหีอัตตา ฟาร์มแบบจางๆไหม ขี้เกียจตัดอ่ะมีปัญหาไหม
เออากูก็กลับบ้านช่วงนี้
ดนๆนะตอนเนี้ย
แพ้ทางโอหนักมาก
ฮายาเตะขยะว่ะ
ลัมเบอร์
พอดีว่ามีเด็กเพิ่งเกิด
ลัมเบอร์กับ
กูว่าเพิ่งเกิดอะนะ
ลัมเบอร์กับ
เฮ้ยดาซิด
ดา ซี
เฮ้ย แย่แล้ว อย่ามายุ่งกับกู เฮ้ย
เฮ้ยชิบหาย
เฮ้ยทีถอยที
ไป
อย่านะ
ตายหา ขออภัยในคำหยาบของของมึง
จะได้ยินมึงเลย
ผมปวดเฮ้ย
ตายตายด้วยตายนะ ยืนต่อตายเลยนะ เราจะมาเล่นกับโอเมนกันไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ มี Spirit Duel ซะด้วย เยี่ยม เยี่ยมไปเลยครับพี่น้อง
แต่ไปครับพี่นุ
ตาลครับพี่น้อง
โอ้แตกแตก
อ้าว
ฟัก
เฮ้ยอย่าด่าดิ
บอกว่าฟัดเหวี่ยงเลย
ไม่ขึ้นว่ะ ผมจะไม่ขอพูดคนบาปนะครับ โอ้ปกติรองเท้ามานานแล้ว โคตรแย่เลยตอนนี้ทำได้แค่ฟาร์มแท็กเลนส์ไปก่อนแล้วกันเลย แท็กเลนไปก่อนแท็กเลนไปก่อน จะทำสำเนียงนี่ทำไมวะ ช่วงฟาร์มมันน่าเบื่อว่ะตัดไปตอนไฟเลย ดูซิว่าเราจะได้เล่นกับโอเมนหรือไม่ เราจะตายหรือไม่ พัก
กูจะแตกแล้วแตกแน่นอนนั่น
กูอยู่ล่าง โอเมนสปิน
โอ้ยลัมเบอร์เอ้ยช้าไป
อุตส่าห์ได้ป่ามันเลยเอาแบทแมนหิวซะงั้น
แฮร์รี่ยังแจกเลย
สวย โอเมนซัง แค่เคียวอินซัง
แบทแมนนิ่งหรือเปล่า
บัตมาน
ไม่นิ่งไม่นิ่งไม่นิ่งกูกลับ
เฮ้ย
คุณน่ะไปไหน อย่าพูดถึง
ขอฟานก่อนได้ไหม
อย่าพูดถึงผมสิคุณน่ะไปไหน
นี่เว้ย บอสลอเตอร์ต้นเกมมันแหละเยี่ยมเว้ย ของดีนะ ตอดตอดตอด อ่ะวับฉับพลันว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ถ้าเสียงเบาเดี๋ยวไปเร่งเสียงเอาเกมนี้ ตอนนี้เป็นสองคิวของเกมเลยเว้ย
เฮ้ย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 มันมีบั๊กว่ะ
บักอะไรวะ
ไอ้จริงๆมันมีบั๊กว่ะของไฮยาเตะ
บักอะไร บักสเตอร์ที่เป็นนี่ปะ
มัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้เกี่ยว ไอ้ที่มึงพูดมาเนี่ย
ทำไมไม่เกี่ยวอะ
ก็เพราะมันไม่เกี่ยวไง
แล้วทำไมมันไม่เกี่ยวอะ
ที่มันไม่เกี่ยวก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่เกี่ยว
อ่ะเฟนนอกอะไรอย่างงี้ปะ
เออประมาณนั้นเลย
ไปได้อะ
โอ้
มึงไปทำไมอะ
โอ้
กูก็เดินมาเล่นๆเฉย
โอ้ โอ้อะไรกันเนี่ย
ก็แย่ละ That's it.
กูแตกกูลืมกด Qualify
No. Oh no.
กูลืมกด Qualify ก่อนอันติเข้า
Hell.
กูมาแล้วเพื่อนเอาไม่ทัน
Hell. เอ้ยโรบิงอย่านะ ตอนนี้ทีมเราแย่แล้วเว้ย ผมไปคิวเดียวของทีมแล้วตอนเนี้ย
ลัมเบอร์ ไอ้ลัมเบอร์มันเก่งว่ะ เห็นปะ
ทำไม
รู้ว่าปิดการสนทนาไปแล้ว
ฮะ
ลัมเบอร์ไม่พูดนะลัมเบอร์บอกว่าลุงเงี้ยว
ทำไม
carry มา
กูกูกูไม่ได้สนใจเว้ยมึงปิดไอ้นี่ไปดิแค่สนทนา
แต่กูไม่เป็นไร
มันจะได้มีสมาธิเว้ย
กูไม่ได้อ่านไงกูอ่านเรื่อยๆได้ มาดิก็มาดิก็มาดิอยากโดนตามมากกว่านี้วะ
เฮ้ยบูหายไปไหนวะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนจะแตกจะแตก
ยอมมาเลย
โอ้โหแรงมาก แรงเกินไปแล้ว เดี๋ยวทีก็แรงไป
คาคิวอินซันตายไปแล้ว
คิวอิน
ใช่
คิวอินซัน
ไอทีมพยายามอยู่อยู่ใกล้ลัมเบอร์นะเว้ย
อืมแต่มันไม่อยู่มันไม่มันไม่อยู่ให้กูอยู่ไง
มึงต้องเดินตามมาเลยเว้ย
ชอบเดินไปเดินมาเหี้ย
อ๋อโรมมิ่งเว้ยมึงจะยืนแค่ carry แค่นั้นตัวมันก็มี mobility เว้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อตำรา อาร์ วี ได้บอกไว้ว่าโรมมิ่งไม่จำเป็นต้องยืนคู่กับ carry เสมอไปเว้ย ตามเลยแล้วกันเลย
ยังไงนะ
เปิดต้า อ่ะ
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
ตั้งไปเลย
เหี้ยอะไรมึงเฮ้ยเฮ้ยจะแตกจะแตกกูเนี่ย
ตาล
อืม อันนี้เรียกได้ว่ากูไม่มีอะไรเลยดีกว่า
เบลอ
โอเมนที่บ้านเป็นคณะตลกเหรอ
เบลอ
เบลอกันหมด
เบลอ <laughs> แบกได้แค่นี้แหละครับ คลิปนี้แพ้ก็จะลงเลย
เฮ้ยมึงมึงถีบอะไรเนี่ย แบ็คถีบให้มันโดนๆหน่อยได้ไหม
ก็ซี่ฉีดไปแล้ว
ไปละ กูล้างแค้นพอจบ ไม่ชอบ
มันชอบวาร์ปฉับพลันว่ะ กดเยอะไปหน่อย อย่าตามมันอย่าตามมัน มันเร็วเกินไปที่เราจะเอาเว้ย
ใช่ มันเร็วเกินไป อุ้ย กูเพิ่งฆ่าได้ตัวนึงนะเนี่ย ดีที่มีแบทแมนมาเสือกกับกู
เฮ้ยแต่ไอที มันเกิดอาการ warp เลยว่ะโฮโก้ skill สองปุ๊บมัน warp เลยอะ
ฮะ
เหี้ยเลยเว้ย
ยังไง
พอกู skill สองปุ๊บมัน warp เว้ยมันไม่มีผีเสื้อบินวนกูเลยเว้ย
เอาเหรอ
ไม่รู้เพราะอะไร
เอ้ยมันในนั้น เปล่า
touch screen กูมันเบิ้ลมั้ง
เอ้ยเราก็เป็นเราก็เป็นมือมันรวนอ่ะ เวลามือมันรวนอ่ะ
โอ้ยไม่ได้ว่ะ อ้าว ใครไปเดียวกับโอเมนซังวะน่ะ
อาตาโต
เฮ้ย มีดูดร้อยเว้ย
เฮ้ยจะแตก กูจะแตกเนี่ยแอะ
แค่แค่นั้นเว้ย
อืม อืมกูแตกห้าเลย
แตกห้าเลยอ่ะ
ห้าเลย ดูดิ
ฮะ
ดูดิ
แตกห้าน้ำเลยอ่ะ
ไม่กวนตีน
เดี๋ยว
กวนบาทาทอสกี้เหลือเกิน
ทุกคนมันต้องหลบทางให้ผมไปเพราะผมตัวใหญ่ แค่นั้นเอง ผมไม่ได้มีความเหนือกว่าคนอื่นเลยเว้ยผมแค่ตัวใหญ่แค่นั้นเอง
อ่ะมี
<laughs> ไม่รู้จะพูดทำไมวะ
มีดีแค่นั้น
อืมผมมีแค่ตัวใหญ่เว้ย
อืม อย่างนั้นเลย
เออ
เรายังไม่ได้เขาสักป้อม
อ่า
เยี่ยมไปเลย กูก็ไม่ทำหน้าที่
อ่า
จริง
เยี่ยมไปเลยเว้ย
เก่งใจสุดจัดจัด
มีแค่ที่ดีเว้ย ลัมเบอร์จะยืนตีคลิปทำไมวะ ไม่ไปแก๊งคุ้มกว่าไหม แค่มันจะเล่นอะไรก็เล่นไปครับผม เราตามจะกลับบ้านทำไมวะ เออกลับมาการป้อม คิดยังไงดีเว้ย
อย่าไปคิดในแง่ไม่ดี ไม่งั้นเราจะคิดว่าเราไม่ดี
ต้องใจเย็นเว้ยพวกเนี้ย
เดี๋ยวกู
ห้ามหัวร้อนเลย
งั้นกูตีป้อมล่างเลยนะ
เออเออแยกดันเลย
ไม่ไหวแล้วอะ
ใครบัตรออกวะ
แม่งคือแบบมันยังไงวะ ไม่แน่ ไม่แน่ไม่นอน ไฮยาเตะกูวันนี้เมามาก
โอ้ย ถ้าบิงไวกว่านี้ได้หมดเลย
งั้นกูเอาบัฟมาเลยนะ สอยบัฟมาเลย
อืมอืมได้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  อยากโดนสวน พูดเล่นนะสิ
เดี๋ยวไวโอตรงนี้
เอ้า
ยัดละยัด ยัด
เฮ้ย ได้ช็อตสวยเฉยเลยว่ะ
ยัด ยัด
ได้ช็อตสวยเฉยเลย
ยัด ยัด
ได้ไปโอป่ะ
เกือบได้
หนีเลยหนีเลย อย่าโบอย่าโบ
เกือบได้นะ ถ้าเมื่อกี้ แต่ว่าใจไม่พลาด
อืม
ได้เลย
ช่างมันช่างมัน เอาใหม่ก็ได้ ผมคนเดิมมันตายไปแล้วเว้ย ไม่ไม่มีแล้ว แต่ถ้าไม่ได้อัดคลิปนี่ด่าเละเลย แต่ทีมแก <laughs> มันคนละคนเลย
คนเดิมมันได้ตายไปแล้ว
เฟรมเรทล่วงก็เล่นได้ไม่มีปัญหา
ตอนนี้ผมจะกลายเป็น ฮายะ
เดอะพากันล่ะ
ฮายาตีด
พาอะไรรู้ป่ะภาระ ผมโคตรเกิดเลยไปตอนเนี้ย
แต่ผมโคตรกากเลยว่ะตอนนี้
อ้าวอยู่ดีๆก็พุ่งติดซะงั้นเลยโอเมนซัง
ขอได้ไหม
อะไร
บัฟ
บ้าเลย
บัฟแดงเนี่ย
เอาไปดิ
ขอบคุณมาก
โอ้ย
อะไรวะ
ใครจำภาพคิวเลนตอนนั้นได้บ้าง
อืม
That's it คือ
อะไรวะ กินค้างคาว
กินไปเลย ไม่ต้องไปพิมพ์โลดต่อไป
กินไปดิ เอาเลย
อยากตายก็เต็มที่แล้วไม่มีใคร
อิง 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 เออ มันมาว่ะ พ่อ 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 พ่อมึงเลยพ่อมึงเลย
สวย เฮ้ยอย่าด่าดิสัตว์เอ้ย
โควิด พ่อ โควิดเหรอเพื่อน ไวโอฟังมัน พิมพ์โควิดมาเฉยเลย
ช่างมัน
คืออะไรฮะ
กูไม่เห็นอะไรเลยเว้ย
คืออะไรไม่รู้อ่ะ คุณชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
ออกได้ออกนะเจออะไรเงี้ย ไม่ใช่ออกเกมนะเว้ย
เอาของ
ออกไปเลยเกมไม่ใช่
The fuck อย่างนั้นเลยอ่ะ
อืม
มันก็จะเกิดไป
อย่างนั้นเลยเว้ย ไม่วับฉับพลันนี้
จ้า จ้าซิด
มึงอย่าไปเอ่ยถึงพระเจ้าดีวะ
จ้า เอ้ย ปิง อืม เกิดอาการปิงขั้นสุด
เอา จบเลยเว้ย
จบได้เลยใช่ไหมเนี่ย
เอาใส่โอ้จะเก็บจะเก็บเมกาซะหน่อยวะ
อ้าวโทษที
ช่างมัน
กูรัดไป
ไม่เป็นไรเว้ยเอาชนะพอแล้ว
อืมหมดจังหวะเออก็อยู่แล้วฮะ
ก็บายบายนะครับ
หมดจังหวะก็อยู่แล้วฮะ
เฮ้ย
ใจเย็นดิเพื่อน
ลนเลยหิว
เออก็ลาไปกับฮยาเตะสามห้า
เดี๋ยวผม แวะไปดูสกอร์กันเลย โห damage สี่สิบเลยเหรอ วอตคิวเยี่ยมไปเลย เนี่ย เยี่ยมไปเลยเว้ย รักทุกคนเลย อ้าวไม่ไลค์ใครเลยมึง โคตรชั่วเลย คนในทีมเขาไลค์มึงนะเว้ย
อะไรข้างนอกได้
เออ ไลค์กูคนเดียวพอไป
กูอยู่ที่อะไรวะเนี่ย
อ่าอยู่ที่อ่า เกือบโลเลยเพื่อนสี่
ยาวยาวไป
อยู่ที่สี่ฮะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาสอนโค้งมีดด้วยตอนเล่น โอเค อืม damage สี่สิบเอ็ดจุดสาม ความเสียหายยี่สิบสามเข้า fight แปดสิบสี่ สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ เราไปดู
สัปดาห์ที่สามจะเริ่มในวันในคืนนี้
item ทำไมวะ คืออะไรสัปดาห์สามอ๋อ ไอรอนดอร์ยังไม่มีอ่ะ
กูต้องรีบเก็บตังค์ละ
แอบไปซุ่มเล่นมาเว้ย สุดยอดไปเลย โหยหวนทำไมเนี่ย นี่นี่นี่ item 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 ที่เล่นบ่อยก็จะเป็นเซต เซตประมาณนี้นะสุดท้ายเอาตามสถานการณ์นะก็น่าจะเห็นแล้วแหละกูจะมาเปิดให้ดูทำไมวะ
กี่
จะเปิด rune
กี่ดู
เดี๋ยว
กูร้องไห้
rune ก็ Rampage สิบเลยนะ สปิริตอีกสิบ บอกเผื่อคนไม่รู้ แล้วก็ Dragon Claw สิบนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub แล้วก็ไปติดตามไอคิวเลอร์ทีไอ้โง่นั่นด้วย
ขึ้น ไปไหน
ก็ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ สุขสันต์ปีใหม่